อยู่กันในแบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดสาม นะคะ คณิตศาสตร์ ป ห้า เล่ม สอง บทที่ เจ็ด รูปสี่เหลี่ยม เป็นแบบฝึกหัดของสสวท ค่ะ อยู่ในหน้าที่ หกสิบเก้า หน้านี้นะคะ เขาก็จะให้เราสร้างรูปสี่เหลี่ยมจากเส้นทแยงมุมที่กำหนด พร้อมเติมคำตอบ อ่า เขาก็จะลากเส้นทแยงมุมมาให้เรานะคะ ให้เราลาก ลากให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมล้อมรอบเส้นทแยงมุมนะคะ แล้วเราถึงจะตอบคำถามได้ว่ามันเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ให้เป็นเส้นทแยงมุมมาสองเส้นนะคะ เราก็ลากเลยค่ะ ใช้ดินสอหรือใช้ปากกาก็ได้นะคะ อ่า พอลากแล้วนะ เราก็จะสามารถดูได้เลยว่ามันเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรคะ สี่เหลี่ยมกขคง เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเอง อ่า เติมลงไปเลยค่ะ อ่า ต่อไปข้อที่สองนะคะ อ่า เราลองลากดูซิว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมอะไรนะคะ เริ่มลากจากเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ อ่า อันนี้สี่เหลี่ยม ดี โอ เอ็น จี ดี โอ เอ็น จี เป็นสี่เหลี่ยมอะไรเอ่ย อ่า สี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ เพราะว่ามีด้านคู่ที่ขนานกันหนึ่งคู่ นี่ก็คือด้าน ดี จี กับด้าน โอ เอ็น นั่นเอง อ่า ต่อไป สี่เหลี่ยม W อ่า ไม่ใช่สี่เหลี่ยม บี เอ ดับเบิลยู แอล นะคะอ่า ดูแล้วมันเป็นสี่เหลี่ยมอะไรคะเนี่ย รูปว่าวนั่นเอง อ่า ต่อไปมาดูกันที่หน้าถัดไปนะคะ อ่า เหมือนเดิมค่ะ สี่เหลี่ยมจทมส อ่า เราลากเหมือนเดิมค่ะ เราจะลากจากเส้นไหนก่อนก็ได้แล้วแต่เรานะคะ อ่าดูจากรูปแล้วนะคะ อ่าดูจากคุณสมบัติของเส้นทแยงมุมเนี่ยมันไม่ได้ตัดเป็นมุมฉากเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนั่นเอง เพราะว่าถ้ามันเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยมันต้องตัดกันต้องเป็นมุมฉากนะคะ เส้นทแยงมุม วิธีแยกแยะสี่เหลี่ยมด้านขนานกับเส้นทแยงมุมอ่าสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยก็ สามารถแยกกันได้ที่เส้นทแยงมุมก็ได้นะคะ ต่อไปข้อห้า อ่าข้อห้า รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส T H A Y เส้นทแยงมุมตัดกันที่จุด O อ่ะให้ตรงกลางเป็นจุด O เขาไม่ได้บอกว่ามันยาวเท่าไหร่ก็ลากตามความเหมาะสมเลยนะคะ อ่ะแล้วก็เติม T H A Y มุม S O A H ไอ S O A มุมนี้ กี่องศา อ่าเก้าสิบองศานั่นเอง ใครไม่ชัวร์เอาไม้โปรเจคเตอร์วัดก็ได้นะคะ อ่าต่อไป รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน F U N D ที่มีเส้นทแยงมุมตัดกันที่จุด M อ่าการที่จะเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนได้เนี่ยคือด้านทุกด้านยาวเท่ากัน แล้วก็เส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากนะคะ แบ่งครึ่งก็ต้องแบ่งครึ่งด้วยเนาะเส้นทแยงมุมเนี่ยไม่ใช่ว่าจะฝั่งไหนก็ได้นะคะ อ่าแล้วเราลากเลยค่ะ แล้วก็เติมอักษรที่หายไป ด้าน ดี เอ็ม ยาวเท่าไหร่ จุด M ตรงนี้ ดี เอ็ม ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือสี่หน่วยนั่นเอง อ่าก็เสร็จแล้วนะคะ ในแบบฝึกหัด หน้า หกสิบเก้า แล้วก็ เจ็ดสิบ นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ